สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่ชอบการประกวดการแข่งขันอะไรเลยนะครับ คือเป็นคนชอบเล่นสนุกๆชอบเล่นกีฬาชอบเล่นดนตรี แต่วันนี้ครับผมเองก็เห็นข้อดีของการแข่งขัน คือเราจะจริงจังกับการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปสู่การเป็นมืออาชีพครับ การเป็นมืออาชีพคือการจริงจังในสิ่งที่ทำไม่ใช่แค่ทำเพื่อผ่อนคลายแบบเล่นๆนะครับ และสำหรับพวกเราผู้เชื่อนะครับ ข่าวประเสริฐนะครับเราต้องจริงจังไม่ใช่ทำแบบเล่นๆนะครับ ให้เราฝึกฝนตัวเองนะครับ จนเป็นนักประกาศมืออาชีพด้วยกันครับ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่9ข้อ24ถึง27ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่วิ่งแข่งนั้นก็วิ่งแข่งด้วยกันทุกคนแต่คนที่ได้รางวัลนั้นมีเพียงคนเดียว จงวิ่งเหมือนผู้ที่ชิงรางวัลให้ได้ ส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตนเองในทุกด้าน พวกเขาทำเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยได้ แต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงโรยเลย ดังนั้นข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยไม่มีเป้าหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนอย่างนักมวยที่ชกลม แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วตัวเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ พี่น้องครับอาจารย์เปาโลเปิดวรรคนี้มาด้วย ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกที่วิ่งแข่งก็วิ่งแข่งด้วยกันทุกคน คำถามคือเรารู้ไหมว่าเรากำลังแข่งอยู่ ถ้าไม่รู้นะครับวันนี้ก็รู้แล้วนะครับ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่รู้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ แต่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เราแข่งกับใคร วันนี้เราแข่งกับเวลานะครับ เพราะเวลาของเรากำลังจะหมดแล้วนะครับ เราต้องรีบเลยนะครับเพื่อช่วยคนอื่นให้รอด พี่น้องครับแต่สำคัญกว่าช่วยคนอื่นให้รอดก็คือถ้าคนอื่นรอดเราก็ต้องรอดด้วยนะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ จงควบคุมตนเองให้พร้อมในทุกด้านนะครับ อยู่จนให้ได้รับรางวัลครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคง ที่ยังคงดำรงอยู่ในจิตของเรา และความเมตตาที่มีมาใหม่ในทุกเช้าพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์เป็นจุดเริ่มต้นของทั้งมวล และพระองค์เป็นผู้กำหนดจุดจบทุกอย่างไว้แล้ว แล้วเราขอบพระคุณพระองค์เช่นกันที่เรามีโอกาสที่จะอยู่ในพระองค์อยู่ในการปกป้องอยู่ในการครอบครองของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าของพระองค์ที่วันนี้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในการแข่งขัน ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมุ่งหน้าที่จะเอาชนะความต้องการของตัวเอง มุ่งหน้าที่จะเก็บเกี่ยวผู้คนที่จะกลับมาถึงความรอดให้กลับมาอยู่ในความรักของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดเมตตาด้วย ขอทรงโปรดนำด้วยหลายครั้งเราจะพูดว่าเราไม่รู้ แต่เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เปิดเผยพระเจ้าของพระองค์กับเราในวันนี้ ที่ทำให้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในการแข่งขัน เราต้องช่วยผู้คนให้รอด พระองค์เจ้าค่ะ แต่ขอความเมตตาจากพระเจ้า เมื่อเราช่วยผู้คนแล้ว ขอเมตตาที่เราเองจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความรอด แล้วก็ได้รับรางวัล ขอความเมตตาจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ